สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ให้ฉีดยา ก็ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ใบไม้ใบอะไรเขาก็ไม่ให้ทิ้งให้ไปไว้ทุ่งนาหมด
อ๋อ
ปุ๋ยมันอยู่กับใบไม้
ครับผม
อืม
เขาซื้อข้าวสารเราเอ้ยข้าวเรานี่กิโลเท่าไหร่ครับนายซีเนี่ย
นายอินทรีย์ถ้ามีผสมก็มีผสมเม็ดสองเม็ดแดงนะ
อ่า
ถ้าไม่มีเลยก็ได้ยี่สิบเก้า
อ๋ออันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ดูแบบนี้แหละเลี้ยงง่ายก็วัวตัวนั้น
อืมอย่างนี้ก็ยังเลี้ยงง่ายอยู่
จ้า
ยังไม่ใหญ่เหมือนไอ้วัวที่คุณยายบอกเนาะ
เออ
ถ้าวัวพันธุ์ใหญ่ๆนี่เลี้ยงยาก
จ้า
มันยากจริงๆเหรอครับคุณยาย
มันยากกินอาหารก็เลือกกินยาก็เลือกกินฟางก็เลือกไม่อยากกินตัวนี้กินหมด
อืม อืม สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านหนองเคน
ตำบล
หนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
เยโอ้คุณยายชื่อ นางคานบูรณะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคือหญ้าเนเปียของคุณตาคุณยาย
จ้า
พอไหมครับแค่นี้นี่
ไม่พอ
ไม่พอแล้วทำยังไงครับไม่พอ
ไม่พอ ไปเกี่ยวตามทุ่งนาเวลาฝนตก หญ้ามันขึ้นก็ต้องไปเกี่ยวแล้วก็ปลูกอยู่สระมี
อ๋อคือหญ้าเนเปียคุณยายบอกว่าคุณยายปลูกหญ้าไว้ที่สระด้วย
จ้า
ระหว่างหญ้าเนเปียกับหญ้าที่เราไปเกี่ยวตามธรรมชาตินี่วัวกินอันไหนดีกว่ากันครับ
กินอันนี้ กินในกันแทแล้วไปเกี่ยวแห้งๆมันกินดีเกี่ยวมือ
เกี่ยวมืออ๋อดีกว่า ครับผม
ตัวนี้ไม่อยากแข็งต้องเข้าเครื่องบดนี่
ต้องต้องสีด้วย
จ้า
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องมีเนาะ
จ้า
เผื่อฉุกเฉินเนาะ
จ้า
บริเวณด้านขวามือนี้คือคอกวัวของคุณยายตั้งแต่เลี้ยงมานี่ได้กำไรหรือขาดทุนครับ
เขายังไม่ได้ปล่อยเลยนี่กำลังออกลูกแผ่ลูกเขาเลี้ยงมาเล็กๆกำลังจะเป็นสาวขนาดนี้แล้วเขาซื้อมาเลี้ยงนี่
อ๋อก็คือเราซื้อวัวสาวมาเลี้ยง
จ้าจ้าจ้า จ้า
ไม่ได้ซื้อวัวตัวใหญ่มาเลี้ยง
ไม่มีมีแต่วัวสาวตัวเล็กๆขนาดนี้ราคาไปสองหมื่นห้านี่
อ๋อก็คือสาเหตุที่ซื้อวัวสาวมาเลี้ยงเพราะว่ามันราคาถูก
จ้า
อ๋อ
ถ้าแม่พันธุ์เขาก็ไม่เคยออกลูกง่ายมันก็ติดง่ายเนาะ
ครับผม
แต่แม่พันธุ์ใหม่เนี่ยมันอยากติดยาก
อืมแต่ว่าราคาถูก คือเมื่อก่อนนี่ไม่มีตังก็เลยซื้อวัว
ซื้อเออ
วัวสาวมาเลี้ยง
จ้า
ใช้เวลาสองปีเพิ่งได้แค่นี้แต่ว่ายังไม่ได้ขายเลย
จ้า ยัง
อ๋อ ยายบอกว่าวัวตัวนี้เลี้ยงง่ายกว่าวัวตัวใหญ่ๆ
จ้า
อ๋อ เคยได้เลี้ยงวัว
มันกินไม่เลือกด้วยมันกินทุกอย่าง
อืม
ขอให้ได้กิน
ขอให้ได้กิน
จ้า
อะไรก็กินหมดเลย
จ้าลำเลยข้าวเคอะข้าวสุกก็กิน
อ๋อ ข้าวสุก
จ้า
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นคุณยาย
เอาไว้ไงเพื่อให้กินก็กินขอให้ได้กิน
ครับ อืม
อ่า
กินหมดกับข้าวที่เหลือที่อะไรก็กินไม่เลือกอยู่แล้ว
กินไม่เลือกว่าพันนี้มันกินไม่
เก็บอะไรกิน
เก็บ เก็บอ่อนๆน่ะกินดีเพราะมันอ้วนนะ
อืม ครับผมคือวัวพวกนี้อยู่อ้วนอยู่ตัวนะคุณยายเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นวัวตัวใหญ่ๆคุณยายเขาบอกว่า
เออตัวใหญ่มันก็ลงก็เลงมันเหลือแต่กระดูกก็ลงก็เลงมันกินเลือก
อืม
เออตัวนี้มันกินไม่เลือก
ครับผมหนึ่งเป็นสาเหตุที่เลยเลี้ยงวัวสายพันธุ์นี้
จ้า จ้า
โอ้ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคุณตาคุณยาย
มันมี
เจอเบื่อเดียว
มันมีตอนตอนมีโรคมัน
อ๋อตอนมีโรคเท่านั้น
ตอนมีโรคมีตีนเท้าเปื่อยนั่ง
เท้าเปื่อยอะไร
เป็นด้วยเหรอครับ
จ้า
เป็น
ทำไมถึงเป็นครับคุณตา
อันนี้
ก็มันเหยียบแบบดินเปียกๆมันเปื้อนไง
ก็ ก็มัน
อ๋
มันมันก็
เหมือนน้ำกัด
อ
ไม่รู้ตอนที่ปีที่ผ่านมาเป็นโรคอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เท้าเหมือนคนนี่แหละ เออ เออน้ำมันเยอะ
ครับผม
คอกมันก็เปียกขี้มันก็เปียกมันก็ต้องย้ำไปย้ำมา
อืม
ก็เหมือนถ้าผงแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับผม ทำไมต้องแยกคอกอย่างนี้ล่ะครับคุณยาย
โอ้นี่นี่นี่แยกคอกในตัวนี้แม่ลูกอ่อนเขาแยกมันตัวเล็กๆนั่น
อ๋อ
ตัวเล็กๆกลัวพวกนั้นมัน
ชนอืมดูแลดีเหมือนกันเนาะ
ชน จ้า
เนี่ยผู้ชมครับถึงจะเป็นคอกบ้านๆเนาะยายเนาะแต่ว่าการจัดการดีเลย
จ้า
ผูกแม่ใหญ่ไว้แล้วก็แยกวัวที่เป็น
จ้า แยกวัวตัวเล็กเออ
ตัวเล็กออกมาชัดเจนเลยอย่างนี้ไม่ชนกันเคยมีอุบัติเหตุวัวตายไหมคุณยาย
จ้า จ้า ไม่เคย
ไม่เคย
จ้า
แสดงว่าเราจัดการดีอย่างนี้มันก็เลยไม่มีผลเสียอะไรนะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับผมยายครับตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยราคาวัวถูกถูกคุณยายรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไม่ขาย
<laughs>
ถ้าถ้าราคาขึ้นก็อยากขาย
อืม
เออถ้ามันถูกก็ ลดไปก่อน
อ๋อเลี้ยงไว้ก่อน
รอให้มันขึ้นเออรอให้มันขึ้น
คุณยายคิดว่ามันจะขึ้นไหม
ขึ้น
อืม
ถ้าสวยๆก็ได้สามหมื่นก็มี
ครับผมเคยเลี้ยงมาเนี่ยขายได้สูงสุดราคาเท่าไหร่คุณยาย
จ้ะ สูงสุดก็ก็สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
จ้า
อันนี้คือวัวไทยบ้านอย่างนี้เลยนะ
จ้า
สามหมื่นห้าอืมแต่ว่าสามหมื่นห้าก็พออยู่ได้
จ้า ก็พออยู่ได้พออยู่พอกินอยู่แหละ
ครับผม แล้วเลี้ยงวัวนี่นอกจากได้วัวแล้วยังได้ขี้วัวอีกใช่ไหมคุณยาย
โอ้นี่แหละนายอินทรีย์เขาให้ใช้ปุ๋ยนี่แหละเขาไม่ให้ใช้อย่างอื่น
นายอินทรีย์ อ๋อ คือสาเหตุที่ชุมชนแถวนี้เลี้ยงวัวหนึ่งก็คือจะทำนาอินทรีย์
เออ
คือถ้าคนไม่มีวัว จะต้องไปซื้อขี้วัวมาทำนาอินทรีย์
จ้า
อ๋อทำไมถึงทำนาอินทรีย์ครับคุณยายราคาดีป่ะ
เขา เขาไม่ให้ใส่เคมีไม่ให้ฉีดยาก็ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใบไม้ใบอะไรเขาไม่ให้ทิ้งให้ไปไว้ทุ่งนาหมด
อ๋อ
ปุ๋ยมันอยู่กับใบไม้
ครับผม
อืม
เขาซื้อข้าวสารเราเอ้ยข้าวเรานี่กิโลเท่าไหร่ครับนาอินทรีย์เนี่ย
นาอินทรีย์ถ้ามีผสมก็มีผสมเม็ดสองเม็ดแดงนะ
อ่า
ถ้าไม่มีเลยก็ได้ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ถ้ามีก็ยี่สิบเจ็ดถ้าเม็ดสองเม็ดก็ให้ยี่สิบเจ็ด
ครับผมแล้วคุณยายคิดว่าราคาดีไหม
ดี
แล้วนาอินทรีย์ใส่ขี้วัวนี่สวยไหม
สวยเม็ดใหญ่ด้วย
จริงๆอืมแสดงว่าจากนี้ไปถ้าเรามีวัวเป็นของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง
ต้องซื้อปุ๋ย
ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยใช้ขี้วัวจบเลย
ไม่ จ้า
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ นี่คือทางออกของเกษตรกรจริงเนาะถ้าทำอย่างนี้ได้คือจบวงจบวงวงจรเลย
จ้า จ้านี่พอคุณหญิงเขาก็มาเรื่อยในบ้านน้องเคนนี่
อ๋อมาดูว่าเราทำกันจริงหรือเปล่า
จ้าเขาก็ให้ปลูกถั่วเขียวให้ปลูกคูค้า
ครับผม
ทำเป็นปุ๋ย
อ๋อ
นี่ถั่วเขียวก็ให้ปลูกก็เก็บกิโลสามสิบถ้ามีเม็ดออกมา
ครับผม
เออก็ดีเลย
อืมเวลาวัวไม่สบายนี่ยายสังเกตยังไงบ้าง
มันซึมน้ำมูกมันไหล
อืม
น้ำตามันไหลมันซึมมันไม่อยากกินหญ้า
คือปกติวัวมันจะกระฉับกระเฉงเนาะ
จ้า
อยากกินยงกินหญ้าแต่ถ้าไม่สบายนี่น้ำหูน้ำตาไหลเลยอ๋อ
จ้า จ้าเหงาเหมือนโรคซึมเศร้านั่นแหละ
อ๋อ
แบบนั้นแหละน้ำลายไหลจมูกไหล
อ๋อ
ต้องหายามาให้ไปต้องโทรหาหมอหมอ
ถ้าถ้าอาการที่เราสามารถที่จะดูเองได้นี่เป็นอาการไหนเป็นไข้บ่ คือถ้าวัวท้องร่วงนี่ให้กินน้ำส้ม
จ้า
กรอกใส่ปากวัวเลยนะ
จ้า
โอ้หายไหมคุณยาย
หาย
หายไปจากโลกนี้
จ้า หาย
<laughs> หายจริงๆอ๋อ
หายเดินได้พักกินยาเฉยเนาะ
หายเดินได้กินหญ้าใช่ไหม
จ้า
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับคุณยายมัดวัวไว้ทุกจุดเลยเนาะอันนี้ป้องกันดีมากเลยเนาะ
จ้า จ้า
ทำไมถึงได้เลี้ยงวัวสีดำๆอย่างนี้คุณยาย
โอ้
ราคาดีบอกด้วยไง
ก็ไม่ดีแต่เห็นมันสวยสีกาแฟเขาเรียกเขาตั้งชื่อให้กาแฟมั้งนี่
อ๋อสีกาแฟ เห็นมันสวยดีครับผมเมื่อก่อนเลี้ยงวัวไทยบ้านกับวัวอย่างเงี้ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
จ้า ก็วัวแบบนี้แหละเลี้ยงง่ายกับวัวตัวนั้น
อืมอย่างนี้ก็ยังเลี้ยงง่ายอยู่
จ้า
ยังไม่ใหญ่เหมือนไอ้วัวที่คุณยายบอกเนาะ
เออ
ถ้าวัวพันธุ์ใหญ่ๆนี่เลี้ยงยาก
จ้า
มันยากจริงๆเหรอครับคุณยาย
มันยากกินอาหารก็เลือกกินยาก็เลือกกินฟางก็เลือกไม่อยากกินตัวนี้กินหมด
อืม อืม แล้วให้ลูกง่ายไหมตัวใหญ่ๆให้ลูกง่ายไหมครับวัวตัวใหญ่ๆลูกช้า
ฮะ จ้าโตเท่าไหร่ก็ไม่ทับสักที
อืม ครับผม เลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วนสักทีอ๋อ
จ้า ตัวแบบนี้มันก็ชุ่มก็ช่วยขึ้นเร็ว
คน อ๋อก็คือเราเห็นผลทันตากินนิดหน่อยก็อิ่ม
จ้า จ้า
อืมผสมติดง่ายด้วย
จ้า
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นถ้าเราพื้นที่เราเหมาะยังไงก็ให้เลี้ยงอย่างนั้นนะคุณยายเนาะ แม่พันธุ์วัวยายเลือกยังไงบ้าง
แล้วก็ตัวสวยตัวที่อ้วนที่จะมีเลี้ยงโตเร็วเนี่ยแหละ
อืมถ้าผอมล่ะ
แต่ ผมไม่เอา
ทำไมครับ
ก็ควรจะฟื้นเป็นสาวเป็นหนุ่มไง
อ๋อ
ก็ต้องเรียกเอาตัวดีๆค่ะมาเลี้ยง
คือถ้ามีโอกาสเลือกก็จะเลือกวัวที่ดีๆพร้อมเลี้ยงเลย
จ้า
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เหมือนที่คุณยายบอกนะซื้อวัวสาวมา
จ้า
แล้วก็มาเลี้ยงเอาใช้เวลากี่ปีครับกว่าจะได้เยอะขนาดนี้
นี่ก็สามปีมันก็มีลูกแล้วนะจ้า
สามปีใช่ไหมอ๋อผู้ชมครับสามปีได้วัวประมาณห้าหกตัวเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคุณยาย
จ้า
ยายครับขี้วัวนี่ใช้งานได้เลยไหม
ได้ นี่เอาไปใส่นาเลย
เมื่อกี้ อ๋อเมื่อ
ถ้าถ้าหน้าผลก็เอาเปียกๆใส่คุสมใส่น้ำสาดไปเลย
เอาขี้วัวผสมน้ำแล้วสาดเลยนะ
จ้า
ป่ะ สาดอย่างนั้นเลย ไม่เป็นไร
จ้า ไม่เป็นไร
โอ้
ลงไปมันลงน้ำแล้วมันก็
ละลายอ๋อใช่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 
ละลาย อืม
โอ้คุณยายทำถูกเลยก็คือถ้าหน้าฝนนี่ผสมน้ำสาดเลย
จ้า
ไม่ต้องเทเป็นกระสอบแล้ว
จ้า
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ เคยคิดมาก่อนไหมครับว่าเราจะต้องมาเลี้ยงวัวเนี่ย
คิดมันก่อนคิดอยากเลี้ยงวัว
ภูมิใจกับการเลี้ยงวัวไหม ภูมิใจยังไงบ้างครับ
ภูมิใจว่ามีวัวมีอะไรได้ขี้ได้เคยไปใส่นาใส่อะไรใส่ผักใส่มีมันก็ใส่ได้ทุกอย่าง
อืม
ก็ภูมิใจดีกว่าไปซื้อเคมีตลาด
ครับผม
ของมันมีสารพิษตัวนั้นื
อ มเนี่ยคุณยายพูดถูกเลย
เออ
เราเอาสารพิษไปใส่ให้เรากินใช่ไหม
จ้า
อ๋อแต่ถ้าเราเอาขี้วัวมาใส่ให้เรากินมันก็ไม่มีสารพิษเนาะ
จ้า
อืม ปลายทางของการเลี้ยงวัวคือการได้ปุ๋ย
จ้า
ถูกต้องไหมครับ
ถูก
อืม ฉะนั้นถ้าเราทำถูกยังไงก็อยู่ได้เนาะยายเนาะ
จ้า วัวตัวหนึ่งก็อยู่ได้แล้วเพราะถ้ามันมีราคาก็พออยู่ได้ต่อปี
อืมแต่ถ้าไม่มีราคาก็เลี้ยงไปก่อน
จ้า
ไม่เดือดร้อนด้วย
ถ้าไม่มีราคาก็ไม่เดือดร้อนด้วยไม่ได้ อาหารเหือก็ไม่ได้กินเกี่ยวแค่หญ้าให้กิน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยไปธรรมชาติ
อ
มัดืแม่ลูกก็ไป
ม ครับผม แสดงว่า ถ้าเลี้ยงวัวเนี่ย ถ้า ราคาไม่มีก็ไม่เป็นไร
จ้า
เพราะคุณยายบอกว่าอย่างน้อยก็ได้ขี้มาใส่
จ้ามีเขาก็ว่าแบบนั้นกันทุกคนแหละ
อืม คนเลี้ยงวัวน่ะ
จ้า
เมื่อก่อนก็เลี้ยงเอาขี้วัวจริงๆเนาะ ถูกต้องไหมครับ
จ้า จ้า วัวถูกก็
อ่ะพูดเลย
รอไปก่อนรอให้ขึ้นราคาก่อนค่อยขาย
ครับผม อืม
จ้า ถ้าไม่ขึ้นราคาจะขายทำไมเอาขี้มันใส่ข้าวดีกว่าข้าวมันแพง
อืม ข้าวมันแพงกว่าวัว
จ้าปีหนึ่งก็ ปีหนึ่งก็ปั้นกระวัวตัวหนึ่งฮะเนาะขายจ้า
ครับผม คือถ้าใครที่เครียดเรื่องราคาวัวเนาะ ให้ทำเหมือนยายก็คือให้ทำนาอินทรีย์
จ้า
แล้วก็ขายข้าวได้มากกว่าวัว
จ้า
เราจะอยู่ได้แน่นอนเนาะ
จ้า
อืม โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ แสดงว่าไม่เดือดร้อนเลย
จ้า
สุดท้ายนี้อยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
โอ้อยากเลี้ยงวัวเขาก็อยากได้วัวเลี้ยงจะได้ขายมีราคาเขาอยากได้เงินอ้วนไม่อ้วนก็ได้ค่าสองสามหมื่นก็พอใจแล้ว
อืม อ๋อเรามีความสุขอยู่ตรงนี้
จ้า จ้า
พอใจอยู่ตรงนี้
จ้า
อ่ะ โอเคครับ